เอกังกึงมาตุลังเกะเกาเกาบาตุลุงลันดิวรูปะกะตังปะกะตาชายาเจาะได้มาได้โชตาปาลาลนีลักกะดีปะกะดีโชนาปีฮือกังกึงมาตุโลโหปาสลาชาหิงกรึงกุมาสลาชาหิกระเมาปาสันหิงกรึงกุปาสลาชายะ
สอง
นะมาปะทะนือมือพุทธปะติโลปังโสทายะอาสังวิสโรปุสะปุภะพะภุสะปุโลสุสังอะนะมานะอะนกนะกะโกอนะอะนะอะกะอากุมิสุนะพุทธังอะสุนะอะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดกูจะเปิดดวงชะตาเนโมพุทธายะโชตาปริลักกดีปากดีนะมาปะทะนือมือพุทธปะดิเหกังกึงมาตุเล่นเกะเกาเกาบาตุลุงงานดิโอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มานะฮะรายการคนกล่อมผีหรือว่าคนจะเล่าเรื่องผีครับจะเล่าเรื่องผีให้ฟังครับอย่างว่าคนเรานะฮะเรามันคนแก่ ชอบกินของขมชอบนั่งชมสาวชอบเล่าความหลัง ชอบทำไมชอบเล่าความหลังเอออดีตเราเคยติดคุกติดตารางมาเคยเจอประสบการณ์เรื่องพงเรื่องผีเรื่องอะไรเล่าให้ลูกหลานฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์เรื่องการเดินธุดงค์ธุดงค์ไปเจอผีที่นั่นที่นี่ ดีครับวันนี้มาเจอกันนะครับท่านผู้ชมครับพยายามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับนะฮะ เฟซบุ๊กคนกล่อมผีครับแต่เรามาเล่าเรื่องผี ที่ประสบการณ์มาเอาเรื่องประวัติก่อนนะครับเณรแอร์นี่เกิดเป็นคนสระบุรีวัดหนองละกำตำบลหนองโดนอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีครับ นะฮะแล้วพ่อเป็นนักไสยศาสตร์ พ่อไม่ยอมสายถ่ายทอดวิชาอาคมให้ แล้วก็ มีลูกจ้างคนหนึ่งชื่อเสียงก็หนีไปอยู่ที่เขมรกรุงพนมเปญเขมรลาภพัตบองนักวัดนครธมอยากจะศึกษาวิทยายุทธเห็นพ่อทำได้พ่อสวดมนต์อยู่ข้างบนนะฮะก็เราก็พยายามรักครูพักรักจำ พ่อไม่ยอมถ่ายทอดวิชาให้เราเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นอายุแปดเก้าขวบ หนีเข้าไปครับไปอยู่กรุงพนมเปญเขมรลาภพัตบองวัดนครธมมาอยู่หกปีสี่เดือนไปเรียนวิชาจากอาจารย์โฮลันดีอันนี้ฮะให้เล่าให้ฟังเป็นที่มาที่ไปของเณรแอร์ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียนวิชานู้นเสร็จแล้วไปเลี้ยงช้างกว่าอาจารย์จะสอนวิชาให้ตั้งแต่อักขระเลขยันต์พระคาถาศักดิ์เสกเลขยันต์ทำเสน่ห์เลขมนต์มนต์ขลัง
ติติกิตังกิตวังพุทธานามาปทานามานะอะโนโกนะกะโกโอนะอะนะอากังกิปเวดิชังสิสียติโตเตกิปสังเยกุอาอัง
การปิ้งย่างเรื่องกุมารทองการทำกุมารทองเป็นอย่างไงอย่างไงอย่างไงครับก็ ถ่ายทอดวิชามา เสร็จเรียบร้อยแล้วก
สั
็
พ
กลับมาบ้านพ่อก็เห็นว่าชอบคิดว่าตายแล้วว่างั้นน่ะถ่ายพ่อก็ถ่ายทอดวิชาอาคมให้ เสร็จเรียบร้อยพ่อก็ไปฝากไปเรียนวิชาจากอาจารย์แขกหมอแขกที่คลองตะเคียนที่อยุธยาได้เรียนสายไสยศาสตร์สายพระเวทมนต์พระคาถาของไทยมาของแขกอิสลาม แล้วก็มาไปบวชนะฮะเป็นนักบวชมาหลายปีเป็นนักบวชเริ่มแรกก็ไปบวชที่พัฒนาแก่งเสเต้น อยู่ที่ลพบุรีครับเป็นเขตป่าสัก ได้โด่งดังมีชื่อเสียง
วันได้ดาบจามอีโต้
แล้วก็มีญาติโยมคนหนึ่งเข้ามาหาผมบอกว่าให้ทำเสน่ห์เรื่องผัวถูกของไม่น้อยทีนี้เขาบอกว่าเขาไปทำที่หมอไอ้พม่าอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวก็เราก็บอกบอกอาจารย์อะไรชื่ออะไรถ้าหากสำเร็จผลแล้วมา แล้วก็มาบอกอาตมาด้วยนะถ้าไม่ไม่เสร็จสำเร็จผลมาให้อาจารย์เณรแอร์ทำให้ก็ได้ปรากฏว่าเขาบอกว่าสำเร็จผลเขาก็มาหาผมก็จดที่อยู่ไว้ปรากฏว่างวดนั้นให้หวยไม่ถูกนะฮะ เราให้มายี่สิบเอ็ดงวดแต่ก่อนโด่งดังมากเรื่องหวยเรื่องเบอร์เขาบอกว่าไอ้เณรแอร์มึงรู้เองไม่แทงเองรู้เองเนี่ยสมัยก่อนเรานั่งกระจกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปแทงเองเลยไม่ถูก พังครับเขาห้ามเล่นเองนะฮะการให้หวยให้เบอร์ครับ เสร็จแล้วก็มาจำพรรษาอยู่วัดหนองละกำไปจับกันไปเรียนวิชาจากพม่ามาเสร็จเรียบร้อยอยู่สามปีสี่เดือนไปอยู่วัดหนองละกำตำบลหนองโดนอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีบ้านเกิดเมืองนอนก็มีชื่อเสียงโด่งดัง นะฮะก็มีวันหนึ่งลูกศิษย์เขาเอาเด็กมาให้เราย่าง
หาดเนอ